ดรธานี เอฟ ซี ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ เริ่ม battle ครับ เส้นทางสำคัญของชลบุรี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งจะทำได้หรือเปล่านะครับ เป้าหมายคือเคลิส โยนเข้าไปเทคลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยจริงๆครับ โอ้โห ติดเรดาร์ไปเลยครับ หนึ่งศูนย์เอาจนได้ครับเคลิสอีกแล้ว
โอ้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ เปิดตรงหัว เข้าหัวเคลิสนี่
เข้าในได้เหมือนกันนะครับ แล้วเลือกทิมช่องนี้ ดีดกลับมายิงเรียบร้อยโอ้โหทำชิ่งเล่นร่วมกันสวยมากนะครับ ได้จนได้
โอ้โห สุดท้ายไปรังสรรค์นะครับ แต่การตอกส้นทำชิ่งของทางเศรษฐวุฒินี่โอ้โห อย่างก็ปีตาหลังนะครับ เขี่ยมาให้แล้วก็เป็น
ขัดยุกเล็งเข้าซ้ายเปิดในมาแล้วได้ชาร์จโอ้โหเรียบร้อยเลยครับถือว่าสวยเลยครับที่ชมพงษ์โชติครับ
โอ้โห การแอสซิสต์ของที่คันยุคนี่สุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้สองแอสซิสต์แล้วนะครับ ประตูที่สามของชลบุรีนะครับพิษณุพงษ์โชติ ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วย
พงษ์กฤษดากาแมนพลิกเข้าในได้กฤษดาเล็งแล้วหยดเข้ามาตรงนี้กระโดดแปรเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับลูกนี้สัมผัสแรกของทางพิรักพิมแป้นะครับ
ประตูแรกเหมือนกันนะครับ พิรักษ์พิมพ์แป้ในฤดูกาลนี้ครับ ถือว่าเข้าทำสวยงามแต่สีหน้ายัง